สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาพูดถึงพระเสียรตรงกันนะครับคําว่าพระเสียรตรงก็คือ1เหรียญครับมีอยู่1เหรียญตรงก็คือตรง1 0 0ก็เหมือนกัน1บาทนะครับก็จะมี100สตางค์เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระเสียรเอียงแต่เวลาพูดกับเพื่อนบางทีเราบอกว่าพระเสียรเอียงบนบนอ่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบเนี่ยครับเวลาเอียงอ่ะจะจะอยู่บนตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้ถ้าพระเสียร เอียงแนวนอนก็คือรู้เลยว่าครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภาษีเอียงด้านล่างก็คือเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเราไม่รู้ไงหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบด้านบนเราก็ไม่รู้ไง <c oughs> เพราะฉะนั้นเราจะเทียบแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เอานะครับภาษียตรงกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเหมือนหนึ่งบาทร้อยสตางค์ภาษียตรงก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่าเราจะให้ดูจะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเหรียญจะเป็นภาษียเอ 8, 8เียงแปดแปดเหรียญแปดเหรียญภาษียเอียงเนาะ แล้วก็หนึ่งเหรียญพระเสียรตรงร้อยเปอร์เซนตทีนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับผมว่าพระเสียรคือเหรียญพวกเนี้มันมันแปลกในตัวของมันอยู่ละตรงก็คือสะสมตรงให้ครบพระเสียรเอียงเอียงสูงๆกับเอียงแนวนอนแล้วก็เอียงด้านล่างก็สะสมให้ครบทุกแบบมันก็จะสวยแยกกันนะครับอันนี้เรามาให้ดูก่อนเนาะนี่อย่างตัวนี้นี่ดำๆมาคาบดำๆนี่ไม่ต้องกลัวเลยเวนอนนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างเนาะเอาทาไว้ฟืบอ,อย่างนี้เคลือบเคลือบเหมือนครีมอะวางทิ้งไว้นะแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้เอาแปรงสีฟันขัดขัดขัด,ขด,ขดทิ้งไว้สักสินาทีขัดปุ๊บเอาเทชชูรูปรูปก็จะวาวเลยคาบสนิมคาบอะไรหลุดหมดนะครับไม่ต้องกลัวอ่าร้านวัสดุก่อสร้างเวนนอนหลอดละ250้แต่อย่าไปขัดผิวลุงนะผิวลุงจะหายเลยจะเหลือแต่สีเงินวาวเลยอ่ะทีนี้เรากา็พูดเร็วๆนะครับ นี่เสียนตรงเป็นอย่างนี้อ่าปึ๊บเห็นไหมครับราชการที่8นะครับอ่าวืบอย่างนี้เลยครับพศ2อ8 9สอตรง100%อ่าตัวนี้ครับเป็นเหรียญที่น่ารักอะ่ะเนะาะ5สตางค์อ่ะโอเคพลิกเห็นไหมครับอีกนิดเดียวครับ10% 5%ก็จะถึงเสียนตรงแล้ว อันนี้ก็ผสานตรง90% 95%เหมือนกันเห็นไหมครับถ้ากลางเสานฟึบมาตรงนี้ก็จะเต็มเต็มเลยเห็นไหมครับอย่างตัวนี้เห็นไหมอย่างตัวนี้จะอยู่กลางเสานยึดกลางเสานเป็นหลักเห็นไหมครับอันนี้อีก10%ก็กลางเสานมาอีก10%ใช่หไหมอันนี้แบ่งเป็น5ส่วนเนี่ยอีก10% 90%ขึ้นอยู่ละตัวนี้ยิมห้าสตางค์40%นะครับ นี่เห็นไหมครับอ่าโอเคนี่ปุ๊บขึ้นมาอีก10%ก็จะเป็น50%แนวนอนอันนี้5อันนั้นยิ่ม5สตางค์อันนี้50สตางค์10%ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยครับ10%เหลือเห็นไหมครับเหรียญแต่ละแบบจะไม่ซ้ำกันเราก็จะสะสมได้ หลายๆแบบทุกแบบสําหรับใครที่ชอบแนวพระเสียนตรงพระเสียนเอียงนะครับชอบเหรียญไหนสั่งได้แต่2องเหรียญนี้มีคนปิดไปแล้วนะครับพอลงโพสต์ปั๊บมีคนทักมาแล้วปิด2องเหรียญนี้ไปแล้วเนาะครับก็ยังเหลือก็ยังเหลือเหรียญพระเสียนตรงร้อยเปอร์เซ็นที่เหรียญนี้มาทีหลังแล้วก็เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นสิบเปอร์เซ็นนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่โอเคแล้วเหรียญพวกนี้ครับ เราจะต้องดูให้ดีนะครับเทียบให้ดูสองเหรียญน,นี่พลิกอยู่ตรงกลางอ่ะเหรียญน,นี้เหรียญน,นี้ดูให้ดีนะครับพลิกโอเคครับอันนี้ออกจะครึ่งหนึ่งของ50ประมาณยีกลางพรเสียรน,นะอ่าอ่าก็มีก็มีตัวสวยๆก็คือตัวนี้ 40เนาะยิมห้าสตางค์สี่สิบเสียตรง4 0เปอร์เซ็นต์แล้วก็เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงผอเสียนตรงยิมห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะบอกว่าเหรียญพวกนี้ครับเราต้องเสียค่าเดินทางค่าน้ํามันไปดูทุกสัปดาห์ไปดูตลาดหลายๆเดือนถึงจะเก็บรวบรวมได้แบบนี้เราเสียค่าน้ํามันเสียค่าเดินทางเสียเวลาในการนั่งส่องเหรียญเป็นพันๆเหรียญเพราะแต่ละเดือนจะมีเหรียญใหม่มาลงแล้วก็ต้องเสียเงินซื้อนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ ติดตามมาหลายเดือนไปทุกสัปดาห์ติดตามซื้อมาหลายเดือนจนก,กระทั่งมาเจอเหรียญครบทั้งหมดเนี่ยคือพวกเราก็ไม่ต้องเสียเวลาละเอาเวลาไปทำงานเสริมให้ได้เงินดีกว่าแล้วก็ผมก็หามาให้คุณแล้วนะครับง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเราไปตอนนี้ก็คงไม่ทันเพราะว่าคนอื่นก็ส่องไปหมดแล้วอาจจะเสียค่าน้ามันค่าเดินทางค่าส่องเสียค่าส่องปวดตาเปล่าๆแล้วก็ไม่เจอเหรียญภาษีเอียงแน่นอนนะครับโอเคยังไงก็เท่านี้ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ